สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Radom นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนายนะคะ เขาตั้งใจเข้ามารักคุณ หรือว่าเขาตั้งใจเข้ามาทำให้คุณรักเขา เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานตัวเขาก่อนนะคะ พลังงานตัวเขาตัวตนของเขานะคะ เขาเป็นคนยังไงแบบไหนนะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะคาดเดาอารมณ์เขาค่อนข้างยาก เป็นคนที่เอาใจยาก นะคะ บางครั้งเหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่คิดมากนิดนึง เป็นคนที่อารมณ์อาจจะอ่อนไหวง่ายนิดนึง แต่ที่สำคัญที่สุดที่เห็นจากหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่านใจยากแล้วก็เดาใจยาก เข้าใจความรู้สึกเขาได้ค่อนข้างยากนะเขาเป็นคนที่ในเรื่องของอารมณ์เขาบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ค่อยได้ นะคะ แม้แต่ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารอะไรใด ๆ ก็ตาม การส่งข้อความหาคุณก็ตามนะคะ เขาจะส่งข้อความมาหรือว่าไม่ส่งข้อความมาเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาเลยเขาอยากจะคุยเขาก็ส่งข้อความมาหาคุณ ถ้าเขาไม่อยากคุยเขาก็จะเงียบหายของเขาไป ได้ไพ่คิงดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตัวเขาเองนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ยึดถือเหตุผลของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เขาไม่ใช่คนโรแมนติก เขาอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรตรงไปตรงมาด้วยซ้ำไป นะคะคำพูดเขาอาจจะไม่ใช่คนพูดอ่อนหวานนะ แต่เป็นคนที่ น้ำเสียงคำพูดนะคะ อาจจะฟังดูห้วนๆห้าวๆบ้าง ไพ่ High Priestess ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ โอเคแหละ เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ คุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงดูดความรู้สึกเขาได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะให้ใจใครง่ายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ถูกใจคนค่อนข้างยาก นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะเหมือนกันนะ มีคนให้ความสนใจเขาเยอะนะ แต่ตัวเขาเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสนใจกับใครที่ผ่านมา แต่วันที่เขามาเจอคุณเขามีความรู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจ ทั้งๆที่คุณก็อยู่นิ่งๆเฉยๆของคุณนี่แหละ คุณเป็นคนที่ดูนิ่ง คุณเป็นคนที่สุภาพ คุณเป็นคนที่เรียบร้อย คุณเป็นคนที่อ่อนหวาน นะคะ แล้วเขาก็มองว่า คุณ เป็นคนที่จะคล้ายๆเขาอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่อารมณ์เอาแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าคืออย่างหนึ่งในตัวคุณอะคุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าน่าค้นหา น่าเข้ามาพูดน่าเข้ามาคุยน่าเข้ามาทำความรู้จักด้วยอะ ได้ไพ่สี่ดาบเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาอาจจะยังมีอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะคะหรือตัวคุณเองคุณอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขามากนักคุณมีความรู้สึกว่าเขายังมีอะไรหลายๆอย่าง นะคะที่ยังทำให้คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่นะ ได้ไพ่อัศวินดาบค่ะ หมดเวลาที่เขาจะทักคุณหมดเวลาที่เขาจะคุยกับคุณเนี่ยเขาจะส่งข้อความหาคุณบ่อยมากส่งข้อความหาคุณถี่มากนะคะแต่หมดเวลาที่เขาจะหายคนนี้เขาก็หายเงียบไปเลยนะ ได้ไพ่ The Hierophant ความสัมพันธ์ที่อาจจะดูนิ่งความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนี้เขามีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงหรือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วย ก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงเขาค่อนข้างยากด้วยเช่นกันนะความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยแล้วมันไม่ไปไหนมันวน นะคะวนอยู่กับที่คุยบ้างหายบ้างคุยบ้างเงียบบ้างเงียบบ้างตามสไตล์ของเขา ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อยใจกับสิ่งที่เขาแสดงออกนะ รู้สึกว่าคาดเดาเขาไม่ถูกอะ เราไม่รู้ว่าเราจะวางตัวยังไงเราจะไปต่อยังไงเราจะทำใจยังไงจะวางใจยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะมันไปไม่ถูกเนาะเนื่องจากตัวเขาเองนี่แหละทำให้เราคาดเดา เขาไม่ถูกเลย คราวนี้เรามาดูกันนะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะเขาคิดยังไงบ้าง ไพ่หกถ้วย เขาอาจจะเคยมีอดีตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เก่าๆของเขามาก่อนนะ ในใจเขาเองเขายังมีในเรื่องของคนเก่าๆที่ค้างคาอยู่ในใจเขาเขายังมีเรื่องราวของคนเก่าๆที่ยังอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่ ถึงแม้ภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนว่าจบกันแล้วจริงๆแต่ในใจเขาก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้าง ถ้าความรู้สึกระหว่างเขากับคุณ เขาก็มองว่านะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ แล้วก็เหมือนเดิมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีคุณเป็นคนที่ใจเย็น ซึ่งต่างจากเขาเขาจะเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่โผงผาง นะคะแต่คุณจะนุ่มนวลคุณจะสุภาพ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลเย็นใจ นะคะคุยด้วยแล้วสบายใจ แต่ตัวเขาเองนี่แหละนะคะที่เขาเรียกว่าตัวเขาเองนี่แหละ ถ้าความสัมพันธ์จะมีปัญหาอะไรมันก็มาจากตัวเขาเองนี่แหละ จากความไม่ชัดเจนของเขานี่แหละจากการคุยบ้างหายบ้างของเขานี่แหละ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้บอกเลยว่าเหนื่อยนะคะไพ่เก้าไม้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเหนื่อยอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ ได้ไพ่ควีนถ้วย คุณเองคุณก็มีความสุขในสไตล์ของคุณนะคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง การมีเขาหรือการไม่มีเขามันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณนะ ได้ไพ่ Judgment คุณก็ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆด้วยเช่นกันคุณก็เป็นคนที่เปิดใจให้กับคนยากเป็นคนที่รักคนยากด้วยเช่นกัน นะคะแล้วในความสัมพันธ์นี้บางคนคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างกันอยู่ไกลกันนะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอายุที่ห่างกันด้วยนะคะคุณอาจจะน้อยกว่าเขาหรือเขาอาจจะน้อยกว่าคุณด้วยก็ได้เช่นกันนะ ได้ไพ่6เหรียญค่ะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย ได้ไพ่2ดาบ มันมีความไม่ชัดเจนอยู่ในตัวเขาบางทีคุณอาจจะสงสัยนะคะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยการที่เขาคุยบ้างหายบ้างแล้วเวลาที่เขาจะคุยกับคุณเนี่ยเขาเรียกว่าให้เวลาเราค่อนข้างน้อย นะคะคุยกันเนี่ยวันหนึ่งไม่กี่ประโยคหรือเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะคุยกันได้แค่ไม่กี่วัน แล้วในช่วงเวลาที่คุยกันก็ไม่ได้ว่าคุยกันนานคุยกันแป๊บๆหนึ่ง นะคะมันเขาเรียกว่าคุณมีความสงสัยในตัวเขาหลายๆอย่างนะ คุณมีความยังคุณรู้สึกว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณมากนักโดยเฉพาะในเรื่องส่วนตัวของเขาเขาไม่ได้เล่าทั้งหมดหรือเขาแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องส่วนตัวของเขาให้คุณได้ฟังเลย นะแต่ก็ดีอย่างนะที่คุณก็ยังมีความระแวงมีความสงสัยแล้วก็ยังมีความไม่ไว้วางใจยังไม่ได้ให้ใจเขาไปทั้งหมดเขาคุยมาเราก็คุยไปแค่นั้นเองนะคะหรือถ้าเขาจะหายไปคุณก็อาจจะมีความสงสัยบ้างว่าเอ๊ะวันนี้เขาหายไปไหนทำไมวันนี้เขาไม่มีส่งข้อความมาทำไมวันนี้ถึงไม่ได้คุยกันนะคะคุณก็จะมีแค่ความสงสัยแต่ถ้าในเรื่องของความกังวลกระวายใจอะไรเนี่ยตรงนี้คุณจะไม่ค่อยมี นะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลาความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นที่เขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาทำตัวลึกลับซับซ้อนมาตลอด ก็เลยทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะให้ใจเขาไปยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับเขามากนัก ได้ไพ่หนึ่งไม้นะ ในการส่งข้อความหากันในการคุยกันส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายเขานี่แหละ นะคะที่เป็นฝ่ายส่งข้อความหาคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้ตอบ นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ส่งไปดีกว่ารอให้เขาเป็นฝ่ายส่งมานะคะถ้าเขาอยากคุยก็ปล่อยเขาส่งข้อความมาแล้วเราก็ค่อยตอบกลับไป ได้ไพ่สามดาบความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้มีความสุขมากนักความสัมพันธ์นี้นะคะมักจะมีเรื่องให้คุณต้องมีข้อข้องใจอยู่ตลอดเวลานะ ได้ไพ่คิงเหรียญ กับคนคนนี้ยิ่งคุยนาน นะคะยิ่งคุยกับเขานานยิ่งรู้จักเขานานขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเวลาที่รู้จักกันนานแต่ความชัดเจนเขากลับไม่ค่อยมี นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยยิ่งคบกันนานเราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเขาเลย ประวัติเขานะคะเรื่องส่วนตัวอะไรของเขาที่เราควรจะรู้เขาก็ไม่ได้บอกให้เรารู้ เช่นสถานะเขาเป็นยังไงเขาโสดไหมนะคะตรงนี้เราไม่รู้เลย ครอบครัวเขาเป็นยังไงพี่น้องเขาเป็นยังไงสังคมรอบข้างเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เช่นกัน เหมือนกับว่ามันเป็นการคุยแค่เรากับเขาแค่นั้นเอง และการคุยของเขาอย่างที่บอกเลยคุยบ้างหายบ้าง นะคะการที่เขาจะคุยกับเราก็คือถ้าเขาสะดวกเขาก็จะส่งข้อความมาหาเราเอง แล้วถ้าคุยก็คุยประโยคสั้นๆส่งข้อความก็ส่งเป็นข้อความประโยคสั้นๆมาไพ่เดอะฟูลดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังคิดเขาเรียกเขายังรักอิสระอยู่เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนเขายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหมเขาชอบคุณไหมใช่เขาชอบคุณ นะคะเพียงแต่ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่าฝั่งเขาเองนี่แหละที่เขายังไม่พร้อมที่จะให้เวลายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนอะไรกับเราชอบนะก็ชอบเรานะคะแต่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยเขาตั้งใจเข้ามารักคุณหรือตั้งใจเขาจะเข้ามาทำให้คุณรักเขา ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่ควีนดาบถ้าเขาคิดว่าเขาจะเข้ามาทำให้คุณรักเขาว่าบอกเลยว่ายากนะคะเพราะคุณไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆอยู่แล้วเนาะ ได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เดวิลนะมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์เป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้จีรังยั่งยืนสำหรับทางเขานะ คะแล้วก็ดูแล้วสุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการห่างกันออกไปเรื่อยๆ นะคะห่างกันออกไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าพอเขาไปเจออะไรใหม่ นะเขาก็เปลี่ยนใจไปเรื่อยๆของเขาเจอคนใหม่เจออะไรที่น่าสนใจกว่าเขาก็ไปของเขา เนาะแต่ไปเสร็จสักพักเดี๋ยวก็จะวนกลับมาหาคุณอีก นะแต่ตัวคุณอะคุณฟันธงไว้แล้วแหละว่าลักษณะแบบเนี้ย ก็คือคุณก็ให้สถานะเขาได้แค่คนคุยแต่คุณไม่ได้ให้สถานะเขาที่จะเข้ามาเป็นคนรักคุณได้คุณค่อนข้างจะมีความระมัดระวังตัวนะคะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองด้วยเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองด้วยว่าคนคนนี้น่ะถ้าเราจะเปิดใจคบเขาเป็นแฟนหรือถ้าเราจะรักเขาน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ นะคะเพราะเขาไม่ได้ทำให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเขาเขาไม่ได้ทำให้คุณคิดที่จะเปิดใจให้กับเขาได้ง่ายๆนะคะยิ่งนับวันเขาก็ยิ่งมีความชัดเจนชัดเจนตรงที่ว่าเขาไม่ชัดเจนกับเรา นะคะความสัมพันธ์ที่มาบ้างหายบ้างคุยบ้างเงียบบ้าง เวลาที่จะคุยกับเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับเรา นะคะ และประโยคที่คุยกับคุณก็จะเป็นประโยคแค่คุยกันแค่ไม่กี่ประโยคแล้วเขาก็จะเงียบหายไป คุณค่อนข้างจะระมัดระวังตัวคุณมาตั้งแต่ต้นตอนนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามาเริ่มต้นคุยกับคุณแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ย ต้องบอกเลยว่าจากหน้าไพ่จากบทสรุปขึ้นมานะคะ เขาตั้งใจที่จะเข้ามาทำให้คุณรักเขามากกว่า เขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรในความสัมพันธ์นี้เรียกว่าในตอนแรกถ้าเขาเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาได้เขาก็คิดที่จะไปต่อ แต่เขามองว่าถ้าเขาไม่สามารถทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาได้เขาก็ไปเขาเรียกว่าเขาก็ไปคุยกับคนใหม่ของเขา นะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเพราะเขา รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้กับเราเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าการเข้ามาของเขา เขาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เรามีใจให้กับเขามากกว่าค่ะ